วันที่ 23 มกราคม 2566 พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้า โดยจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 ราย พร้อมของกลางจำนวน 138,254 ชิ้น มูลค่ากว่า 30 ล้านบาท พลตำรวจโทวรวัฒน์กล่าวว่า สืบเนื่องจากเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้เปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายบุหรี่ไฟฟ้า โดยจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้า รวมจำนวนประมาณ 327,400 ชิ้น รวมมูลค่ากว่า 60 ล้านบาท ต่อมาได้ขยายผลก่อนนำกำลังเข้าตรวจค้นร้านโซฮับ อาคารพาณิชย์ 2 ชั้น เลขที่ 49/5 ถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี และร้านวาร์ปคาเฟ่ที่ถนนโยธาธิการนนทบุรี สายท่าอิฐ ตำบลบางรักน้อย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และจับกุมตัวนายแบงค์ ซึ่งเป็นเครือข่ายที่รับบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยามาจำหน่ายต่อ โดยนายแบงค์ให้การยอมรับว่าของกลางทั้งหมดเป็นของนายแพท ซึ่งเช่าโกดังแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองสระบุรีเป็นที่เก็บของ จึงได้ขออนุมัติหมายค้นจากศาลจังหวัดสระบุรี เข้าทำการตรวจค้น ก่อนนำหมายค้นที่ 13/2566 ลงวันที่ 22 มกราคม 2566 เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 49/2 หมู่ที่ 2 ตำบลดาวเรือง อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี จากการตรวจสอบพบบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้า รวมจำนวนประมาณ 364 ลัง หรือประมาณ 135,600 ชิ้น มูลค่ากว่า 30 ล้านบาท ก่อนจับกุมตัวนายแพท อายุ 28 ปี และนายแก๊ป อายุ 35 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของและผู้ดูแล จากการสอบสวนนายแพทให้การยอมรับว่าทำมานานกว่า 1 ปี ซึ่งสั่งบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามาจากประเทศมาเลเซีย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันช่วยซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยพาเอาไปเสีย ซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้โดยประการใด ซึ่งเป็นของอันตนรู้ว่ายังมิได้ผ่านพิธีการศุลกากร หรือเคลื่อนย้ายของออกไปจากยานพาหนะ คลังสินค้าทัณฑ์บน โรงพักสินค้า ที่มั่นคง ท่าเรือ รับอนุญาต หรือเขตปลอดอากร โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานศุลกากร เป็นความผิดตามพรบศุลกากร พุทธศักราช 2560 ก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป